นี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ
ห้วย เจ้าไม่ยัง
มันยาก
มันยากที่ยัง
ปลาหมึกซั่วสิสุกนี่หิวเหรอ
บ่นึกว่าแม่นบ้านเฮามันยากจนมันแห้งแล้งเนาะ พอประยุทธ์ผู้เดียวว้าย
โคตรแย่
เปิดพี่น้อง เกิดมาเคยเห็นงูเหลือมบ่พี่น้อง <laughs> ขาแตก <laughs> โอ้อันนี้ของแท้ว่าช็อกโกแลตเป็นได้ล่ะนี่หน้าหนาวของแท้พี่น้องเกาเกา เอาพี่น้องเบิ่งปลาหมึก ตัวใหญ่แห้งอีหลี เคยกินบ่บักละ
บ่ครับ
เปิด สู้ไปใส่เบ็ดเอาเงี้ยยังใส่นี่ ฮะ
หีเดียน
เปิดเอาใส่ ยามมีเงินไปอยู่ไสไผกะฮัก ยามเสียหลักหันไปไสไผกะหนี จำไว้เลยนะครับว่ายามมีก็อย่าสิเอาไปคุย แม้ยามทุกข์ก็อย่าสิเอาไปเว้าให้ไผฟัง ดีกว่าเขาก็อิจฉายามจนมาเขาก็สมน้ำหน้า หมู่พวกบ่จำเป็นต้องมีหลายเพราะยามเกิดปัญหามามันก็เหลือจากบ่กี่คนหรอกครับที่ซอยเหลือเฮาได้ยามมีผลประโยชน์ไผๆก็เข้าหา ยามหมดผลประโยชน์ขึ้นมา เหลียวหาไผก็บ่มีเฮ็ดดีให้คนบ่เห็นค่าเฮ็ดฮอดชาติหน้าเขาก็บ่ว่าเฮาดีครับพี่น้อง มีหมาเป็นหมู่ดีกว่ามีหมู่หมาหมา
เจี๊ยบ
สวัสดีครับพ่อครับผมอีกแล้วเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพาเด็กน้อยมา เฮ็ดเมนูอยู่ไฮ่อยู่นาครับกับบรรยากาศบ้านๆเนาะครับอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องอยู่กับลูกกับหลานคือเก่าสุขไหนเล่าจะเท่าที่บ้านเฮาเนาะครับอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอ้าวสวัสดีเพิ่นแล้วเด็กน้อย
สวัสดีครับผู้ว่าจักรแลครับ สวัสดีครับปืนครับ
สวัสดีครับผมสมมาครับ
สวัสดีครับผมมู
มื้อนี้ก็พาลูกหลานมาให้มาหน้าครับมีเมนูมื้อนี้ก็คือโอ้โห
ป๊าดมันคือใหญ่แท้
ปลาหมึกครับปลาหมึก
ปลาหยัง
ฮะ
ไปหยัง
ปลายุด <laughs> ปลาอะไรยาวๆ
ไปยุดไปยุด
ปลาไหล
ไม่ใช่
ปลาจี
ไม่ใช่
ไปยุดจัน
ปลาเจลาจาริยาหนตี แม่นบ่ ปลาอะไรใหญ่ๆ
ปะวาน
ปลายุด
ฮะ
ปะวาน
ปลาหยัง
ปะวาน
ปลาโลมา
ปลาจีนบุรี <laughs> ปลาอะไรเดินได้
ประยุทธ์
ปลาตีน <laughs> ปลาอะไรไม่มีหัว <laughs> กูบ่เกี่ยวเด้อ
แม่นนั่นบ่มีสมอง
<laughs> ครับผมมื้อนี้การสิพาเด็กน้อยมากินหมึกทาโกครับเด็กหมึกทาโกมาไปลุยเลย
ใส่ขี้ยางขอตองแน่
ดังฟงดังไฟเลย ลุยครับมื้อนี้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องหาเบิ่งได้ยากเนาะครับ แล้วนี่ โอ้อันนี้เคยพันลูกเสียไหมมันบ่นี่คือดังไฟเป็นว่า ดังทุกคลิปแม่นบ่ อันนี้กำลังดังไฟครับผมดังไฟแล้วทางนี้ก็กำลังแกะปลาเอาแซ่ก่อนเด้อเด็กน้อยเอาแซ่ก่อนนี่เอาล้างน้ำออกก่อนเตรียมน้ำมาล้างแล้วครับก็สิ ก็สิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่เป็นปลาหมึกทาโกะตัวใหญ่ๆได้มาจากแมคโครพี่น้อง ได้มาจากแมคโครคือว่าไปเอาของพญาออดมานี่ ฮะ
รักมากครับในตู้เย็น
ไปลักมาในตู้เย็นโอ้โหครับผมนี่แหละครับกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพาลูกพาหลานมาอยู่มาหากินนี่แหละครับอีสี อยู่กับเด็กน้อยจังซี่แหละครับมีความสุขแล้ว ดังที่เขาว่าแหละครับอยู่ไสก็บ่ม่วนซ้ำอยู่บ้านเฮาครับพี่น้องเบิ่งโอ้
มึงเอาตอกเขาไปใส่ไฟเห็นหยัง
อันนี้ไอ้หยังนี่ตอก
ตอก
นี่
ว่าเขาตอกแน่ มันควรบ่
อีหยังมันควรบ่กูเห็นยังผิด
แล้วมันควรบ่ล่ะ
อีหยัง
ห่วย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 
มันควรบ่
กูดังไฟหนึ่งปลาหมึกนี่แหม่
มึงดังไฟแล้วมันควรบ่
ดังไฟแล้วมันมีควนบ่
เออ
บ่มี
ไฟมันติดแล้วมันก็บ่มีแล้วควรมั้งหันมันควรเลยเมื่อกี้ <laughs> น้ำใส่หม้อหนึ่ง
ควรไหมนี่
เอาพี่น้องเบิ่งปลาหมึก ตัวใหญ่แห้งอีหลี เคยกินบ่หมึกละ
บ่ครับ
ปอด สู้ไปใส่เบ็ดเอาเงี้ยยังใส่นี่ ฮะ
ขี้เดียด
ปอดเอา ไฟ ข้างครับพี่น้อง นี่ข้างเลยบัดนี้เอานี่ใส่บัดนี้มาเอาปลาหมึกลงเฮา มาเอาปลาหมึกลง
เต็ม เต็มหม้อกอก
อู้เต็มมายาเลยว่ะ มา อันนี้ครับหัวจิงไข่ ใบมะกรูดใส่ด้านข้าง นี่
โอ้ย
กันข้าวเนาะพี่น้องเนาะ นี่
แก่ข้าวเหล่าขาว
เราก็ได้เด็กน้อย เปิดตัวบางไงเต็มซึ่งอันเนี้ยฝาหม้อเฮาบ่มีเนาะพี่น้องเพราะว่ามันปิดบ่ได้นี่ผมมีใส่อันนี้ปิดเลย แน่ เรียบร้อยครับบัดนี้ก็รอกินเลยบัดนี้เดี๋ยวเฮาไปตำน้ำพริกตำแจ่วซีฟู้ดพี่น้องไป
เกิดมานี่แม่นมันยากจะมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ
ห่วย เจ้าไม่ยัง
มันยาก
มันยากที่ยัง
ปลาหมึกซั่วสิสุกนี่หิวเหรอ
บ่นึกว่าแม่นบ้านเฮามันยากจนมันแห้งแล้งเนาะ พอประยุทธ์ผู้เดียวว้าย
บ่แห้ง
เปิดพี่น้อง เกิดมาเคยเห็นงูเหลือมบ่พี่น้อง <laughs> ขาแตก <laughs> โอ้อันนี้ของแท้ว่าช็อกโกแลตเป็นไงล่ะนี่หน้าหนาวของแท้พี่น้องเกาเกา อู้ขาโมนกลกเลยพี่น้องเอาเปิดถ้าคิดบ่นี่
บ่
ไอ้มีวิธีหนึ่งไอ้สิบอก เอาน้ำมันหมูท่าเลียมม่อง <laughs> บ่แม่นแล้วเวลาย่างไปขี้ดินทรายมันก็สิติดเบิดเลยได้บัดนี้นี่แหละครับเด็กน้อยอีสานบ้านเฮานี่แหละครับตอนเด็กน้อยผมก็แตกจังซี่แหละผมแตกจนแบบขูดออกเป็นเกล็ดว่ามันต้นสะแบงพุ่นได้พี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยังนี่ตำน้ำพริกบ่ โอเคครับกำลังตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมกับเด็กน้อยเดี๋ยวจังได๋ก็ตำเสร็จเดี๋ยวก็ไปเบิ่งการกินเด้อพี่น้องเด้อว่ามื้อนี้
เอามือปิดไว้นะ
ตำเสร็จเดี๋ยวไปเบิ่งการกินกันเลยเคยกินบ่ปลาหมึกเอาไอ้ถามก่อน
บ่ครับ
เคยกินแต่ไม้ละหาไปนะซีบางทีบอกบัดนี้หมึกทาโกะได้นี่ หมึกทาโกะได้มาจาก ไอ้ แมคโคร กินข้าวมีไงเลยเด้อกินให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งเด้ออยากกินอีหยังคลิปต่อไปบอกไอ้
ก็งานเกิดว่าตัวต่อไป
งานมันเกิดว่ามื้อแลงนี่บ่ครับผมมื้อนี้เป็นมื้องานวันเกิดน้องว่าว่าช็อกโกแลตนะครับ Happy Birthday น้องว่าว่าพร้อมบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเกิดวันที่5ธันวาพร้อมเด้อพี่น้องเบิ่งนี่โอ้เลยได้ตั้งชื่อว่าว่านะครับอ้าวจังได๋ตำเสร็จเดี๋ยวไปเบิ่งการกินกันเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ อ๋อพี่น้องเสร็จแล้วบัดนี้พี่ โตบักอากใหญ่เลย กินกับลูกกับหลานพี่น้อง มาบ่เว้าหลายยายห่าง ไอ้ขอโทษทีนะครับมันบ่มีไอ้นี่
ถ้วย
มันมีถ้วยเอาผมขอซิมก่อนเลยเด้อ ขอโทษเด้อว่า
ครับ
ปาดให้ปึ้ง
นี่ตัวนี้
ถือว่าเปิดนั่น
ลุยเลย
โมโอ
อู้
มึง
เบิ่งมือตัวนี้อยู่ อุ้ย
ไอ้ปลาให้ฮะ แล้วไอ้ปลาให้
ว้าวแตก
แซ่บบ่
แซ่บครับ
จะสวดยันมิด
เอา ใจเย็นเด้อ บักละ เอาเลยนำเลยกล้องเห็นเบิดบ่ เห็นก้มลงให้เพิ่นเห็นนำเดี๋ยวไอ้อยู่หลังๆเอา โทษเด้อว่า
ครับ
นี่คือกระโปกเลยนี่ <laughs> เอาอันนี้คือบ่กินนี่ เอาแม่ ขอโทษเด้อครับมัน บุญวีบุญว่ายังน้อยนี่ผัก มา เข้ามาเอาปั่นให้ จับมา เอาค่อยเสียก่อน เอาบัดนี้จับ แซ่บบ่
แซ่บครับ
เอ้ยสุดยอดแล้วเนาะ เอา มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อครับ
ครับยังไงเลย ตัวขดไง
จัดเลยป่ะ
แซ่บบ่บอกพี่ หวานปันแอปเปิ้ล มันก็บ่เผ็ดป่ะ
เอาเลยนะเดี๋ยวผมจะถือกล้องให้จักหน่อยเด้อพี่น้องมานี่ขออนุญาตเด้อ เดี๋ยวผมจะเบิ่งกล้องให้เด็กหน่อย จัดไปเลยโอโม เป็นไง
ครับครับ
เอานี่ออก นี่
เราจะไป
พี่น้อง
เบียดมานะ ว่าเบียดมา แซ่บ
โอ้โห ปาดแซ่บวะ
แซ่บครับ
ปัดโอ้เป็นไงวะ
แซ่บครับ
โอ้
เฮ้ย ปาด ว่าจะแวะ มาบาด
เอาเลยลุยเลยไอ้ให้จัดให้เลยมื้อนี้
เอาบ่ มักของไง ว่าปาดเนี่ย แหนเลย อื้อหือ
มื้อนี้จัดให้เด็กน้อยเต็มที่เลยได้อครับพี่น้อง <laughs> นี่ วันเกิดว่าว่าพร้อม Happy Birthday ว่าว่านำเด้อครับพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ว่า
แซ่บครับ
แซ่บบ่สมา
แซ่บครับ
อือหือ เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ พาลูกพาหลานเฮ็ด ตาม FC เพิ่นขอมาเด้อว่ากินหมึกทาโกว่าผมก็จัดให้แล้วพี่น้องอ่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับมื้อนี้บ่มีตากล้องผมได้เป็นตากล้องให้เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพผมทีมงาน104กับเด็กน้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำๆรวยๆผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ร่ำๆรวยๆปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาเนาะ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้ทุกคนครับสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ลูกให้หลานนั่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับพี่น้อง อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับผม มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีเอาลุยเด็กน้อยเอาได้
ครับ
โอ้ยมีความสุขครับพี่น้องเอ้ย